เล่าเขย่าโลก สวัสดีค่ะ UAE ยัน ยูเครน-รัสเซียดอดเจรจาลับโดยไม่มี UN เข้ามายุ่ง จากที่ประธานาธิบดีวลาดิมีร์ เซเลนสกี้ ผู้นำยูเครนส่งสัญญาณความเป็นไปได้ ที่จะมีการเจรจาสันติภาพกับรัสเซีย ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงท่าทีจากก่อนหน้านี้ที่เขาเคยยืนยันว่าจะไม่มีการเจรจากับประธานาธิบดีวลาดิมีร์ ปูติน ผู้นำรัสเซียเป็นอันขาด โดยประธานาธิบดีเซเลนสกี้เรียกร้องให้นานาชาติกดดันให้รัสเซียกลับสู่โต๊ะเจรจาเพื่อหารือข้อตกลงสันติภาพกับยูเครน แล้วเขาก็ตั้งเงื่อนไขในการเจรจากับรัสเซียค่ะ ได้แก่รัสเซียต้องคืนดินแดนทั้งหมดที่มีการยึดครองในขณะนี้ให้กับยูเครน และรัสเซียจะต้องชดใช้ความเสียหายที่เกิดจากการทำสงครามกับยูเครน รวมทั้งจะต้องมีการดำเนินคดีการก่ออาชญากรรมสงครามต่อรัสเซียด้วย โดยล่าสุดที่ Blockdit บล็อกพูดได้ by ข้าวน้อย ได้โพสต์เกี่ยวกับประเด็นเรื่องการเจรจาลับค่ะ เรื่องสำคัญระหว่างรัสเซียกับยูเครน ซึ่งอ้างอิงข่าวนี้มาจากรอยเตอร์ค่ะ เนื้อหาระบุว่าตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ อ้างว่ายูเครนและรัสเซีย ได้ส่งตัวแทนไปทำการเจรจากันอย่างลับๆ ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมา และเป็นการเจรจาที่ไม่มีองค์การสหประชาชาติเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยหัวข้อสำคัญในการเจรจาที่มี UAE เป็นคนกลางในครั้งนี้ก็คือ การแลกเปลี่ยนข้อตกลง การปล่อยตัวเชลยศึกยูเครน แลกกับการให้รัสเซียสามารถส่งออกก๊าซแอมโมเนีย ซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญในการผลิตปุ๋ยเคมี ผ่านท่อส่งก๊าซไปยังท่าเรือของยูเครนได้ สำหรับข้อตกลงการส่งออกก๊าซครั้งนี้ก็มีขึ้นเพื่อลดผลกระทบจากปัญหาการขาดแคลนปุ๋ยเคมี ซึ่งส่งผลต่อเนื่องไปถึงปริมาณการผลิตอาหารทั่วโลกที่ลดลง เดิมทีระบบการส่งออกก๊าซแอมโมเนียของรัสเซียจะถูกดูดจากแหล่งก๊าซโวลกาส่งผ่านท่อไปยังท่าเรือของยูเครนในโอเดสซาติดกับทะเลดำก่อนที่จะถูกส่งไปยังเอเชียและแอฟริกาต่อไป แต่ท่อดังกล่าวก็ได้ถูกปิดลงค่ะนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เมื่อรัสเซียเริ่มบุกยูเครน การแลกเปลี่ยนตัวเชลยศึกระหว่างการเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องภายใต้การประสานงานของคนกลางอย่างซาอุดิอาระเบียและ UAE ซึ่งเป็นพันธมิตรในกลุ่ม OPEC Plus ของรัสเซีย แม้ว่ายังไม่มีฝ่ายใดที่ออกมายืนยันว่าการเจรจาดังกล่าวเกิดขึ้นจริงหรือไม่ แต่หากมองไปที่ชื่อคนกลางอย่าง UAE ก็ถือว่ามีความเป็นไปได้สูงค่ะว่าการเจรจาดังกล่าวมีผลสำเร็จไปแล้วจริงๆ รวมทั้งเมื่อนำเอาคำพูดของเอกอัครราชทูตยูเครนประจำตุรกีที่พูดว่ายูเครนยังคงเจรจาแลกเปลี่ยนเชลยศึกกับรัสเซียอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะการเจรจาตามเงื่อนไข ผ่อนปรนการส่งออกก๊าซแอมโมเนียของรัสเซีย จากข้อมูลเบื้องต้นนี้นะคะ ก็เลยมีความเป็นไปได้สูงค่ะว่าทั้งสองประเทศได้มีการพูดคุยกันแล้วจริงๆที่ UAE การเจรจาผ่านพื้นที่ของคนกลางเช่นนี้ เป็นสิ่งที่ช่วยให้เงื่อนไขการพูดคุยในเรื่องต่างๆ มีความเป็นไปได้แล้วก็สรุปได้ง่ายกว่าการเจรจาในดินแดนของใครคนใดคนหนึ่ง หรือแม้แต่การเจรจาในประเทศที่มีความเอ็นเอียงค่อนข้างชัดเจน เมื่อเป็นแบบนี้เราก็จึงหวังได้ค่ะว่าบางทีอิทธิพลและพลังการต่อรองของประเทศในตะวันออกกลาง อาจจะช่วยสร้างสันติภาพจากสงครามครั้งนี้ให้เกิดขึ้นได้เร็วขึ้นก็เป็นได้ เราจะเฝ้ารอดูการเจรจาครั้งต่อๆไปค่ะว่า ข้อตกลงที่ได้อาจจะมีมากกว่าแค่การแลกเปลี่ยนเชลยศึกระหว่างกัน
เสื้อโปโล 2 ตัวแถมฟรี wristband 1 เส้น และกระเป๋าทิศทางไทย 1 ใบ ในราคาเพียง 798 บาท